สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่านะครับ กับช่องสวนผักและอาหารพื้นบ้านนะครับ นี่ก็เป็นเสาร์ วันที่ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้าตุลาคมหกสามครับ ในตอนเช้าก็ตื่นขึ้นมาก็ มารายงานอากาศครับ พายุ โมลาเบก็ เคลื่อนมาถึงประเทศไทยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีลมกระโชกนะครับ ก็ ฟ้ามืดนะครับ ฝนก็ตก ตลอดคืนครับเมื่อคืนนะ ตอนนี้ก็ ลมเฮ็ดให้ ต้นกล้วยใบไม้ ฉีกขาดนะครับ นะครับไป ติดตามพายุกัน ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันสิรุนแรงส่ำใดนะครับ พายุลูกนี้ก็ถือว่าเป็นพายุ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ แต่ก็ เฮ็ดให้รุนแรงเติบครับ แต่โชคดีที่ว่ามัน มี ความหนาวเข้ามานะครับเฮ็ดให้พายุอ่อนกำลังลงครับ เมื่อเจอพายุโมลาเบลก็เฮ็ดให้ต้นข้าว ล้มระเนระนาดนะครับ ข้าวกำลังจะ ออกรวงครับกำลังเป็นน้ำนมก็ เจอแรงปะทะจากลมนะครับ ลมแรงนะครับ ลมแรงฝนตกหนัก เมื่อคืนนี้ก็เฮ็ดให้ต้นข้าว ล้มเลยนะครับ เป็นความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ แต่ก็ น้ำบ่ท่วมก็ ถือว่ายัง โชคดีอยู่นะครับ แต่เบิ่ง ว่าอยู่ หม้องใดมันล้มแน่นะครับ นะครับจุดนี้ก็ เฮ็ดให้ ต้นข้าวล้มนะครับ ก็บ่ถึงกับเสียหายนะครับแต่ว่าก็ เป็นแรง พายุ มีลมนะครับ เขากำลัง ออกรวงก็ เฮ็ดให้มันล้มนะครับ นี่ก็เฮ็ดให้ฟ้ามืด ลมแรง ขึ้นนะครับ ก็เฮ็ดให้ต้นข้าวล้มครับ แต่ก็ถือว่า ยังดีนะอยู่นะครับลูกนี้ เฮ็ดให้ มีน้ำ ไว้ถ้าใช้หน้าแล้งนะครับ แต่ก็ ย้านแต่มัน บ่เซาครับ งานฝนมันแห้งขึ้น เฮ็ดให้น้ำท่วมได้นะครับ ก็มื้อนี้ก็ ลมของโมลาเบลนะครับ ต้นเขาล้มนะครับ ฝนตก มาเรื่อยๆนะครับ ต้นเขาก็ รับน้ำหนักบ่ได้นะครับ เพราะว่ามีลมโชก ฝนตก มาเป็นช่วง แห้งบ้างเบาบ้างสลับนะครับ แต่ ยังดีนะครับที่น้ำบ่ทัน ไหล ก็ แค่เฮ็ดให้ล้มเสียหายได้นะครับ โมลาเบลก็ ตก ทั้งคืนนะครับ ตกเบิดคืนในตอนเช้าก็ยังตกอยู่นะครับ เฮ็ดให้น้ำเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เฮ็ดให้ต้นเขาล้ม ก็ตอนนี้ก็ถือว่ายังดีนะครับ บ่รุนแรง บ่เฮ็ดให้เขา เสียหายปานใด ถ้า ตกอีกมือถึงสองมือก็อาจติดน้ำท่วมได้นะครับ ครับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับก็ติดตามพายุโมลาเบล เป็นช่วงๆไปนะครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามกดแชร์กดไลค์ กด ซับสไครบ์กันครับผมสวัสดีครับ